ครับผมสวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญมีบาดาลนะครับ วันนี้เราก็ได้มาที่ จังหวัดตากนะครับ ตอากอตากนะครับ จังหวัดตากนะครับ ผมก็ เช่นเคยครับมาสำรวจหาชั้นน้ำบาดาลนะครับ ที่อำเภอสามเงานะครับ จังหวัดตากนะครับผม ก็ทาง FC เรานะครับก็มีสวนทุเรียนทำไร่นะครับ ทำไร่ทุเรียนไร่ ลำไยนะครับ อย่างเยอะเลยนะผม วันนี้เราก็ได้มาสแกนดูตาน้ำนะครับ ให้ลูกค้านะครับที่ จังหวัดตากนะครับผม ก็เลยวันนี้มาไกลครับ ก็มาดูมาชมสวนทุเรียน ปลูกทุเรียน ตอนนี้ก็ขาดแคลนเรื่องน้ำนะครับ ลูกค้าก็ทุเรียนก็ได้ผล เป็น น่าจะผ่านนะครับนะทุเรียนสวยครับ แต่น้ำยังไม่ได้นะครับ ก็เลยจะหาแหล่งน้ำนะครับ เพื่อได้มา ลดน้ำทุเรียนหน้าแล้งนะครับผม ป่าทุเรียนป่าลำไยนะครับเขาทำสวนนะครับผมแถวนี้แต่น้ำก็ยังต้องพึ่งพาน้ำ ธรรมชาติน้ำในเขื่อนน้ำในผิวดินอยู่นะครับ ก็เลยทางเฮียท่านก็อยากจะได้มีแหล่งน้ำใต้ดินไว้ใช้นะครับ ก็เลยได้เรียกเราเข้ามาสำรวจดู เพื่อจะหา แหล่งขุดเจาะน้ำบ่อบาดาลนะครับ เพื่อจะได้ใช้ใน ไร่สวนนะครับ เป็นสวนลำไยกับสวนทุเรียนนะครับ ก็ FC ท่านไหนนะครับ ผมอาจจะขึ้นมาแถวภาคเหนือนะครับ ก็เผื่อ ได้ผ่านมาดูคลิปนี้ก็โทรปรึกษาได้นะครับ อยากจะให้ไปสแกนน้ำอยากจะให้เจาะน้ำก็ โทร หาได้นะครับ เบอร์ผมก็ 0892784255 นะครับผม ก็ยินดีให้บริการนะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับเผื่อ ยังไงก็ โทรสอบถามได้นะครับผม วันนี้เราก็จะไปที่นครสวรรค์ต่อนะครับ แล้วก็จะไปที่เพชรบูรณ์นะครับ
ดีอะไรดีเขาเอาใจใส่ดีอย่างนั้นได้อยู่ ถ้าส่วนเขาไม่ดีแล้วของเรายิ่ง
เยอะมากครับเป็นป่าทุเรียนป่า ลำไยนะครับ แต่ก่อนเขาทำลำไยนะครับ แล้วทีนี้เฮียแกก็มาปลูกทุเรียนก็ คงจะได้ผลนะครับ ก็เลยจะขยายเป็น สวนทุเรียน ก็ประมาณนี้ครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม